พลตัณฑเสถียรโอดงานละครแผ่วไม่มีคนจ้างไม่กลัวหายจากวงการโชคดีมีเงินเก็บจนถึงอายุ เก้าสิบ ส่งกำลังใจให้ทหารไทยเชื่อมั่นในการรับมือ หลังจากห่างหายจากหน้าจอไปนานสำหรับนักแสดงรุ่นใหญ่พลตัณฑเสถียรที่ช่วงหลังมักจะปรากฏตัวในบทบาทแขกรับเชิญมากกว่าเล่นละครยาวแบบเต็มเรื่องซึ่งก็ทำเอาแฟนละครคิดถึงกันรัวๆล่าสุด ยี่สิบห้า กรกฎาคมพลได้มาร่วมงาน ที เอส ซี Exclusive Dinner New Vision and New Evolution ในชั้น หก อาคารอื้อจือเหลียง พระรามสี่ ก็ได้เปิดใจถึงเรื่องนี้อีกทั้งพลยังได้เผยถึงสถานการณ์บ้านเมืองในช่วงนี้พร้อมส่งกำลังใจให้ทหารไทยจากเหตุการณ์ปะทะชายแดนไทยกัมพูชาอีกด้วย งานละครช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเห็นไปร่วมแจมอยู่หลายๆเรื่อง ตอนนี้แผ่วแล้วไม่เห็นมีใครจ้างเลยพลุกพลุกโผล่โผล่ใครให้ไปโผล่ตอนเดียวก็ไปอย่างของพี่คิงคิงสมจริงฉากเดียวก็ไปจะได้เห็นแสดงเต็มเรื่องไหมอยากไม่ได้เลือกบทหรือเพราะทำรายการอาหารคนเลยคิดว่าเบรกงานละคร ไม่ได้เบรกจริงๆก็เล่นล่าสุดก็ยังเล่นอยู่แต่ต้องยอมรับว่าหนึ่งก็คือของพี่เองพี่ไม่มีช่องหรืออะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นเราจะนักแสดงอิสระที่อาจจะต้องมีคนคิดถึงเราจริงๆหรือว่าเราอาจจะเป็นตัวสองตัวสามที่เขาคิดถึงก็มีแฟนๆเรียกร้องให้เรากลับมาแต่ความรู้สึกของเราเหมือนเป็นแค่บทสนทนาที่เขาอยาก ก็จะบอกเราว่าเมื่อไหร่จะกลับมาเล่นอีกแต่พอเราเล่นเขาจะดูเหรือแต่ว่าส่วนตัวถ้ามีคนชวนก็สนใจครับ ห่างหายจากละครยาวไปนานแค่ไหนแล้ว เต็มๆนี่หมายถึงเล่นยาวๆคืออย่างล่าสุดก็มีเรื่องดวงใจเทวพรหมที่เล่นในช่วงของตอนดวงใจพิสุทธิ์เยอะนิดนึงและที่เหลือก็ไปออกบ้างและหลังจากดวงใจเทวพรหมก็มีช่องเจ็ดนิดนึงไปเล่นเป็นพ่อของน้องใหม่ไมค์ภัทรเดชแล้วก็ไปเล่นซีรีส์กี่หมื่นฟ้าเป็นพ่อของน้องโทมัส ที่เราบอกว่าอยากเล่นละครคือผู้จัดไม่ได้ติดต่อมาหรือเราห่างหายไปเอง พี่มีความรู้สึกว่านักแสดงเยอะอีกอย่างหนึ่งเอาจริงๆเราไม่ใช่คนเล่นละครเก่ง ก็คือว่าเอาตัวรอดถ้าอันไหนเป็นบทที่ใกล้เคียงกับตัวเราอายุประมาณเราเป็นบทเรียบร้อยเป็นผู้บริหารหรืออะไรแบบนี้มันก็โอเคเพราะฉะนั้นถ้าถามพี่คิดว่าตัวตายตัวแทนเยอะและอีกอย่างอาชีพของเราก็ไม่ใช่นักแสดงอย่างเดียวด้วยเพราะฉะนั้นก็มีคนแทนเยอะแยะ ดังนั้นเวลาที่มีคนติดต่อมาคิดถึงเราเราก็ดีใจจะแย่อยู่แล้ว เห็นผลงานเพื่อนๆนักแสดงคนอื่นไหมอย่างพี่อำอมรินทร์ อุ๊ยชอบมากเลยพี่อำสมัยก่อนก็ชอบแกร้องเพลงเอาจริงๆบทเราก็ไม่รู้ว่า เราเล่นได้หรือเปล่าคือถ้าสมมุติเป็นบทที่แรงๆหน่อยก็จะมีเรื่องสามีเงินผ่อนที่เราเล่นเป็นพ่อของนางเอก อันนั้นก็รู้สึกว่าแรงแล้วสำหรับเราแต่เอาจริงๆก็ไม่ได้คิดอะไรมากมีอะไรเข้ามาก็เล่น ช่วงนี้นักแสดงรุ่นใหญ่นักแสดงมากฝีมือกลับมาแจ้งเกิดเยอะเราอยากเป็นแบบนั้นบ้างไหม อ๋อกลับมาเหรอครับก็ให้ธรรมจัดสรรแล้วการผู้จัดก็ไม่มีคุยเอาจริงๆตอนนี้ก็ไม่มีคุยอะไรกับใครเลยก็มีคุยเล่นทักทายทางโซเชียลมีเดียทั่วไปแต่ว่าเรื่องงานตอนนี้พี่พลยังไม่มีอะไรถามว่าเป็นเพราะคนเข้าใจผิดเรื่องงานรายการอาหารไหมไม่ใช่หรอกว่างจะตายจริงๆตอนนี้งานอาหารก็ไม่ได้แน่นเหมือนเมื่อก่อนด้วยซ้ำด้วยสภาพเศรษฐกิจสปอนเซอร์มันก็มีลดลงบ้างเวลาก็มีว่างขึ้นเยอะแต่ก็ไม่ได้ว่างสนิทส่วนตัวก็คิดว่ามันก็ดีนะเพราะเอาจริงๆส่วนตัวด้านหนึ่งของพี่พลก็รู้สึกว่า เราทำงานค่อนข้างหนักเพราะฉะนั้นเราเลย ไม่มีเวลาหยุดเลยตอนนี้ช่วงนี้ก็มีเวลาให้ตัวเองบ้างก็โอเค อ้อนผู้จัดได้เต็มที่เลย โอ้ยไม่ต้องอ้อนหรอก ยิ้ม เพราะเดี๋ยวจะไปทำความเดือดร้อนให้เขาก็คือถ้าสมมุติเห็นว่ามีอะไรคิดถึงอยากเจอกันก็แฮปปี้ กลัวว่าเราจะค่อยๆหายไปจากวงการไหม เอาจริงนะไม่กลัวเพราะมีความรู้สึกว่าตัวเองก็อายุเยอะแล้วปีนี้ ห้าสิบสี่ แล้วอีกไม่นานก็ลงลงแล้วมั้ง หัวเราะ คือส่วนตัวพี่ให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามอายุเราก็รู้ว่าร่างกายเราก็ไม่เหมือนเดิมหมาย ถึงในเรื่องของสุขภาพคือที่ผ่านมาพี่ว่า เราใช้ตัวเองเยอะมากเกินไปถ้าเกิดว่าย้อนไปประมาณสักสิบปีก่อนทำงานเจ็ดวันต่อสัปดาห์สมัยที่เราเริ่มทำอาหารตอนที่วงการเชฟยังไม่ได้เป็นแบบนี้ตัวเลือกมันจะน้อยเวลามีอีเวนต์อาหารแต่ละวันก็ต้องวิ่ง สามถึงสี่ เวทีเดี๋ยวนี้ก็คือแต่ละงานอีเวนต์หนึ่งก็ไปสักหนึ่งเวทีคือมันน้อยลงเยอะมาก หากการที่มันน้อยลงในวันที่เรารู้สึกว่าอายุเราเพิ่มขึ้นพี่รู้สึกว่า เราโชคดีและอีกอย่างหนึ่งคือการที่เราเป็นคนไม่ฟุ่มเฟือยแล้วก็ที่เราเคยทำงานหาเงินโชคดีที่เก็บไว้ไม่ค่อยใช้เท่าไหร่เพราะฉะนั้นเราเลยรู้สึกว่าถ้าวันหนึ่งเกิดอะไรขึ้นจริงๆแล้วเราต้องเกษียณพี่คำนวณแล้วพี่อยู่ได้ไม่ต้องทำอะไรเลยก็ได้แต่อย่ามีภาระเข้ามานะเช่นอย่ามีใครมายืมเพราะว่าธรรมชาติเราอาจจะโชคดีอย่างหนึ่งครอบครัวเราเป็นครอบครัวใหญ่ พี่มีพี่น้องเก้าคนเราเป็นคนสุดท้องพี่เงินน้อยที่สุดในบ้านเพราะว่าในบ้านทุกคนเป็นนักธุรกิจ มดพี่ไม่มีคนที่ต้องห่วงคือแค่ดูแลตัวเองให้รอดก็พอแล้ว ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งขาดก็ไปขอที่บ้านแล้วกันพี่ก็เลยโชคดี อยู่สบายได้ถึงอายุเก้าสิบเลย ถึงเรือโอเคถึงไปด้วยกันก็แล้วกันพี่มีความรู้สึกว่าสุขภาพเป็นสิ่งที่สำคัญเราก็อยากสุขภาพดีแข็งแรงไปเรื่อยๆแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมากเราก็อยู่มันไปอยู่เฉยๆเขมรก็มาแบบนี้งงไหมล่ะ